FC จากประจวบครับ เสี่ยยะมีกระบะผ่อน 7,000 ไหม เอาแคปจัดให้ผมหน่อย
หากระบะแคป
ใช่แล้วครับ
ผ่อน 7,000เอากับคันนี้แล้วเสี่ยยายืนอยู่คันนี้พอดีเนาะเอาคันนี้ว่าสิขายให้
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
7,000 เบิงกรเป็นมิตซูบิชิไททันปี 21 นะครับผมนะครับห้องเครื่องเดิมๆเลยหัวนงหัวน็อตรองแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะนะมื้อนี้ลูกค้าก็เข้ามาทางโชว์รูมหลายมาทางขายรถมาทางซื้อรถครับพี่น้องหลายนะมาคันนี้เป็นมิตซูบิชิไททันปี 21 เลขไม่5,000โลจ้ะแม็กใหม่ยางใหม่เดี๋ยวเสี่ยยะดูแลให้ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องยากออกรถจบ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนไม่5,000โลจ้ะแคปเปิดได้นี่แหละครับเอาไปค้าเอาไปขายเอาไปแลนงงแรงงานเอาไปดูแลคนปอกคนป่วยเอาไปดูแลพ่อดูแลแม่ออกรถจบ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวกระบะไลเนอร์สวยๆไฟตัวนี้ไม่มีทางหายหรอกนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
มันเป็นไฟธรรมดาไม่ใช่ไฟ LED ถ้าบางรุ่นมันเป็นไฟ LED มันก็เลยเป็นวัยรุ่นแท้ถอดออกหมดมันก็หายหมดแต่ตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องเสียตังค์เอาไปใช้งานยาวๆฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยทุกขั้นตอนการทำสัญญาไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวไม่เอาเลยนะครับไม่เอาเลยอยากให้พ่อแม่
อืม จะซื้อสดก็บ่เอาบ่
กระซื้อสดกระสีเอาอยู่
อ๋อนึกว่าบ่เอา
แต่ว่าถ้าจัดไฟแนนซ์นี่เงินจองก็ไม่เอา
อ่า
เงินดาวก็ไม่เอา
อ่า
เงินค่าจัดค่าโอนค่าอะไรต่างๆไม่เอาค่าไปทำสัญญาให้ก็ไม่เอาฉะนั้นไม่ต้องโอนตังมาเด็ดขาดเลยนะครับจำคำเสี่ยยะไว้ดูห้องเครื่องแล้วครับมือกล้อง
เอาดูเลย
นะเอาไปฟรีดาวฟรีจองบัตรใบเดียวครับ FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอก FC เสี่ยยะเสี่ยยะรูปหล่อใจดีเสี่ยยะรูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับฟอร์รารี่ติดแก๊สคันนี้ขายอยู่ 400,000ส่วนลดอีก 20,000 ผ่อน 7,000 บาทตลอดสัญญาเอ้าคอมเมนต์หน่อยแล้วพิมพ์ว่าโคตรสุดแชร์ไปเสี่ยยะจัดให้จ้าแก้ว